อ่าทีนี้มาดูกันใกล้ๆนะครับผม ทรงก็จะโค้งๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เชิด ตัดปลายเชิดขึ้นนะครับผม สวยงามมีโลโก้นะครับ ยู เอส เอ Microtech Halo VI นี่แปลเอ่อเป็นซิกนะครับก็คือ Halo หกนะครับ ที อี นี่ผมไม่แน่ใจว่าย่อว่าอะไร อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นชื่อ ชื่อคนนะครับผมโลโก้ที่ด้ามนะครับผม เอ่อตัวขันมีให้ด้วยนะครับผมเป็นรูปดาวนะครับสามเป็นตัวสามแฉกนะครับผม ตัวนี้ปุ่มกดนี่จะพิเศษนิดนึงนะครับเอ่อรุ่นนี้ตัวแพงนะครับมันจะมีตัวตัว safe ตัวตัว safe ล็อกไว้นะครับผม เอ่อเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า อันนี้เวลาเก็บต้องใช้สองมือนะครับ ก็ ปลดล็อกครับปลด safe มัน มัน safe มันจะเด้งดึงๆอย่างเงี้ยนะครับผม ปลด safe มันถึงจะกดปุ่มได้นะครับกดปุ่มแล้วก็กดข้างล่างลงมา ให้มันดังกรึบนะครับเนี่ย ให้มันดังกรึบอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ก็มีโลโก้ที่ก้านข้างล่างนะครับผม สวยงามนะครับไม่ธรรมดานะครับแข็งแรงทนทานนะครับ ตบกลับไปกรึบนะครับผมพอดังกรึบแล้วก็จะเข้าที่แบบนี้นะครับผม ปกติก็ดูไปเลยทีเดียวนะครับใส่แบบนี้นะครับซอง ซองไคเด็กสวยงามนะครับ ก็แน่นใช้ได้นะครับผม ติดกับคลิปเข็มขัดสนามมาให้ด้วยนะครับเข็มขัดสนามนี่ก็ เดี๋ยวลง detail นิดนึงนะครับมันจะไม่ใช่ตัว ตัวที่ใส่สองนิ้วได้นะครับเพราะไอ้ก้านอันละอันตัวเนี้ยมันติดมานะครับ ก็แสดงว่าท่านสามารถใส่เข็มขัดได้สูงสุดก็คือ ปลดตัวนี้ออก หนึ่งชิ้นปลดได้แค่หนึ่งชิ้นแล้วก็เข็มขัดเนี่ยมันมันตามร่องนี้เลย ก็ใส่สองนิ้วไม่ได้นะครับ เข็มขัดหน้ากว้างสองนิ้วใส่ไม่พอนะครับ ต้องใส่ประมาณหนึ่งนิ้วเจ็ดหุน อ่ามันหายไปขีดนึงนะครับผมอ่าครับผม ก็สำหรับเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน ท่านแก้ไขปัญหาเองได้ก็คือซื้อคลิปใหม่มาใส่นะครับที่มันเป็นสองนิ้ว สองนิ้วจะต้องปลดข้างนี้ออกด้วยนะครับถึงจะใส่สองนิ้วได้ อารมณ์ประมาณนั้นอ่าก็แสดงว่าเข็มขัดหน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วเจ็ดหุน ก็สามารถใส่ได้พอดีนะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนคลิปใหม่นะครับแต่อันนี้มันดีแล้วมันแข็งแล้ว มันรุ่นดีนะครับผม มันให้มาดีแล้ว โอเค เวลาใช้ก็ดูมันออกมานะครับมันก็จะออกมาปุ๊บ เข้ามือปุ๊บก็อันนี้เป็นตัว safety มันนะครับ กดเลยไม่ออกนะครับอ่าวิธีวิธีเอาออกก็คือมันจะกรึบกรึบไว้ ไปล็อกกับกลไกด้านในไม่ให้ไม่ให้ใบดึงออกมานะครับ ดีดออกมานะครับก็อันนี้ก็ดีครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมันจะไม่มีที่ล็อก พอเราไปแตะปุ่มมันปุ๊บเนี่ยหรือว่าเอวเราไปโดนหรือว่าเราไปกระแทกอะไรมันจะออกมาเลย อันนี้มีตัวตัวล็อกให้ก็คือต้องเลื่อนนิดนึง เลื่อนอย่างนี้นะครับเห็นเห็นเห็นไหมครับผม มันเลื่อนนิดเดียวแหละครับเนี่ยตึ๊กตึ๊กเนี่ย แล้วก็กดปุ่มกดลงไปด้วย รุนแรงนะครับ รุนแรงรวดเร็วนะครับ ฉับไวนะครับ เสียงดังฉะฉานด้วยนะครับผม สวยงามนะครับ ตัวจริงนี่ราคาสูงมากนะครับผม ตัวนี้ผมอยู่อยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใส่รายละเอียดไปให้นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนราคาเลยนะครับ ตัวนี้ปกติต้องแพงมากนะครับ อ่า เวลาเก็บก็เหมือนกันครับ ก็ต้องเขี่ยมันลงมาหน่อยครับ เขี่ยแล้วกดปุ่มค้างไว้นะครับผม มากดที่ก้นมันนะครับ เสียงกลไกนี่ เสียงสวยสวยงามนะครับ กดกรึกเข้าล็อก ดังแน่นฉะฉานนะครับ แข็งแรงครับรุ่นนี้ ไม่ค่อยพบปัญหานะครับ พบปัญหาก็คืออันนี้แหละมันจะเสีย เพราะว่าท่านอาจจะกดรุนแรงเกินไป กดนุ่มนวลอย่างที่ผมกดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เอ่อ ถ้าไป อาจจะไปเขี่ยมันหรือสงสัยมันมากเกินไปมันอาจจะ อาจจะค้างนะครับ ถ้าค้างปุ๊บนี่ต้องแกะออกมาซ่อมแซมหรือว่าใส่จาระบีใส่น้ำมันใหม่ นิดนึงนะครับ อาจจะต้องแต่งหน่อย ต้องแกะนะครับ ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ดีดนะครับ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยปรากฏหรอกครับ ปรากฏอย่างเดียวก็คือตอนใช้แล้วไม่เข้าใจมันก็คือกดตะบี้ตะบันกดเข้าไป โดยไม่ไม่ไม่ปลดสไลด์ลงมาไงครับ ก็คือกดเลย กดไม่ออกก็กดกระแทกเข้าไปแรงๆก็ กลไกมันเลยเอ่ออาจจะคดงอค้างอยู่ข้างใน มันก็เลยจะทำให้ใบฝืดไปด้วยนะครับเผลอๆก็ดีดไม่ออกเลย ครับผมอารมณ์ประมาณนั้น น็อตยึดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม สวยงามนะครับ อลูมิเนียมเบานะครับ ไม่ไม่ไม่หนักนะครับ ไม่หนักมาก เอ่อดูดูทรงแล้วมันความใหญ่กับน้ำหนักนี่ต่างกันนะครับ ใบปกติมีดสปริงใบมันจะสั้นกว่าด้ามเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับกลไกข้างในด้วยนะครับ แล้วก็หัวกระท้ายที่ต้องเหลือ ฉะนั้นด้ามมันจะใหญ่กว่าใบอยู่แล้ว ปกติ นะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆ อันนี้น้ำมันนะครับ จะมีขนแมวบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมันเข้าๆออก นะครับผม โอเค ผมผมร้านไม่ได้เก็บอะไรให้นะครับ รอบนี้ อ่าครับผม โอเค ร้านได้ของมาเนี่ยก็จะ มีลงน้ำมันชโลมไว้ทุกเล่มนะครับ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เก็บนะครับผม ก็ยังไงก็มันจะมีค่าน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการถนอม แล้วก็เก็บรักษาให้ด้วยแล้วนะครับผม ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคใส่แอลกอฮอล์ด้วยนะครับ อของนี้เป็น Copy from China นะครับ HALO หก Microtech นะครับผม ก็สนใจไงทักมาได้นะครับ ต่อไปก็จะให้มาดูให้ดูกล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องไซส์ใหญ่มาเลยนะครับ ไซส์ใหญ่เขาจะคือ สีนวลๆกับดำโลโก้แบบนี้นะครับ สติกเกอร์ label นี่จีนเลยนะครับผม ก็ร้านไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรนะครับ ก็สไลด์ออกมานะครับ ก็เอาตามที่มาเลยนะครับ อันนี้ก็ตัวที่ใส่มีดมานะครับ อันนี้ก็จะเขาจะสอดสอดไว้อย่างนี้นะครับผม มีที่ไขมาให้ด้วยแล้วนะครับนะผม ที่ไขเดี๋ยว ท่าน อาจจะงงนิดนึงนะครับ ก็ จะต้องทำเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมตอกเอานะครับ มันจะแน่นมากเลย ไม่ต้องทำเป็นตัว ที ก็ได้นะครับทำเป็นตัว L อย่างนี้ก็ได้นะครับ จริงๆบางท่านก็จะตอกให้ทะลุมาให้มันกึ่งกลางเลย ผมทำอย่างนี้ก็ขันได้แล้วก็พอแล้วแหละ ถ้ากลัวมันหายผมก็หยอดหยอดกาวไปด้วยเลยนะครับ ก็ใส่ถาวรไปเลย กะว่าไม่แกะแล้วนะครับผม ก็เราขันก็จะบิดแบบนี้นะครับผม ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซื้อไปใหม่ก็แค่เก็บเก็บที่ขันไว้อย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรมันเลยนะครับ มีดพร้อมใช้งาน ครับผม มันมีปัญหาก็ทักมานะครับ ถ้ามันมีปัญหาจริงๆ แต่มันไม่มีปัญหานะครับ